ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotionToyZ อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ถึงคราวรีวิว S.H.Figuarts กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและของที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือชิ้นนี้เลยนะครับผมเป็น S.H.Figuarts Shingocchou Seihou Ultraman Dyna Flat Type นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่พวกเรารอคอยกันมากเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมได้ทำการ unboxing นะครับลงในคลิป short ไปแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงรีวิวกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมโอเคไปดูรีวิวกันเลยนะครับ โอเคก็ออกมาแล้วนะครับและนี่ก็คือ S.H.Figuarts Shingocchou Seihou Ultraman Dyna นะครับผมก็ขอเรียกว่า Dyna เฉยๆแล้วกันนะฮะก็อันนี้จะเป็นเนื้องานโดยรวมนะครับผมนี่นะครับก็จะให้ดูกันนะฮะ สวยงามเลยนะอันนี้ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับสมกับที่เป็นชินโกโจเซโฮนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าตัวที่4แล้วนะครับผมรายการที่4แล้วของชินโกโจเซโฮอุลตร้าแมนนะครับผม ก็ตัวแรกก็จะเป็นทีก้า Multi-Type นะครับผมที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เป็นทีก้า Power Type นะครับแล้วก็อุลตร้าแมน1นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็ทำออกมาเป็นตัวที่4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้องานโดยรวมนะครับมาว่ากันที่ตัวสินค้าก่อนนะครับสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทสินค้าธรรมดานะครับผมวางจำหน่ายเดือนเมษายนนะครับผมที่ผ่านมาหยกๆนี้เลยนะฮะก็ ผมก็ จัดมานะครับผม pre-order ไว้เหมือนกันนะฮะในส่วนของเนื้องานโดยรวมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สมจริงนะครับผมโดยดีไซน์เนี่ยเขาก็จะอิงจากอุลตร้าแมนไดนาที่อยู่ในซีรีส์เขาเลยนะครับผมตัว figure เนี่ยก็จะมีความผอมแล้วก็มีความแบบ เพรียวนะเป็นไดนาที่ดูเพรียวนะครับผมแต่ว่าผมติดอยู่นิดนึงก็คือตรงส่วนของไหล่นะครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาทำช่วงไหล่ออกมาได้กว้างมากไปหน่อยนะครับรู้สึกว่าลำตัวช่วงบนเนี่ยช่วงไหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างไปนิดนึงนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบอาจจะรู้สึกแปลกๆเวลาจัดท่าบางท่านะครับผมแต่ก็ทำมาได้ดีนะฮะเราซูมมาดูตรงรายละเอียดตรงใบหน้ากันนะครับผมแน่นอนนะครับใบหน้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนใสก็ยังมีเช่นเดิมนะครับชิ้นส่วนตรงดวงตาแล้วก็ชิ้นส่วนตรงผลึกใสตรงกลางหน้าผากก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงหน้าอกตรงนี้นะครับผมก็เป็นวัสดุยางนะครับผมยาง PVC นะครับแล้วก็ลงสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะถือว่าทำมาได้ดีมากเลยนะครับตรงช่วงหน้าอกนะฮะแล้วก็ตัวนี้ในระยะยาวเนี่ยจะมีเรื่องของสีหลุดสีลอกหรือว่ายางแตกไหมนะครับผมก็ต้องมาดูกันในระยะยาวนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมโอเคนะและนี่คือในส่วนของเนื้องานโดยรวมนะฮะในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับผมจุดขยับของตัวนี้แน่นอนว่า body เนี่ยเป็นชินโกโจเซโฮนะครับผมทั้งตัวทั้ง body เนี่ยมันก็จะเป็นยางทั้งหมดเลยนะครับผมมีความนุ่มมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มขยับกันนะครับก็เริ่มจากแขนก่อนนะครับนี่ก็สามารถทำออกมาได้ดีนะครับ ขยับแขนได้นะครับผมการกางแขนนะครับ ก็ถือว่า ก็ได้อยู่นะครับผมก็สามารถกางแขนได้เยอะนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วน bicep ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ตามสไตล์เลยนะฮะก็มีแล้วก็ขยับได้นะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนตรงข้อพับตรงนี้ก็เป็น double joint นะครับผม นี่นะครับผมงอแขนได้เยอะนะฮะแล้วก็มีชิ้นส่วนจุดขยับตรงกลาง double joint ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะขยับได้ แต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมใครขยับก็ระวังระวังกันด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปราะนะฮะโอเค ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของข้อมือนะครับ ก็มีตามปกตินะครับ มาดูกันในจุดขยับของขานะครับผมตัวนี้ก็นี่นะครับผมสามารถยกขาได้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผม สูงมากนะฮะแล้วก็ตรงหน้าขาตรงนี้ก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับผม ส่วนตัวตัวนี้ก็ถือว่าขยับได้ดีนะครับผมรู้สึกไม่หลวมแล้วก็ไม่หนืดจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหัวเข่านะครับ ก็เป็น double joint นะครับผมงอเข่าได้เยอะ แล้วก็มีชิ้นส่วนจุดขยับตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของขานะครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ผมสามารถขยับได้เยอะนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะบิดได้เหมือนกันนะครับ บิดไปด้านข้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของปลายเท้านะครับ ก็มีตามปกตินะครับ ต่อไปในส่วนของลำตัวนะครับ ตัวนี้ก็ตรงหน้าท้องตรงนี้ตรงพุงเขาตรงนี้ก็เป็นยางเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะก้มตัวได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ นี่นะครับผมโค้งตัวได้นะครับ การแอนตัวก็ทำได้เช่นเดียวกันนะการบิดการหมุนนะครับทำได้ปกตินะครับ แต่ในส่วนของช่วงอกเนี่ยผมรู้สึกผมติดนิดนึงนะ เวลาที่เราแอนตัวไปด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูประหลาดเลยทีเดียวนะฮะผมก็เลยคิดว่าแบบอยากให้เขาทำชิ้นส่วนนี้ให้มันยื่นเข้าไปตรงนี้อีกสักนิดนึงนะเพราะว่ามันจะได้ปิดข้อต่อตรงนี้นะครับผมมันจะได้ดูแบบดู smooth หน่อยนะ อันนี้ก็คือแบบอาจจะเป็นข้อติข้อเสียบางอย่างนะครับผมแต่โดยรวมก็ทำมาได้ดีนะฮะต่อไปในส่วนของ Butterfly Joint นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สายขยับเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองเล่น Butterfly Joint ดูนะครับนี่สามารถกางออกมาได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกนะครับ ผมว่าตัวนี้เขาทำส่วนไหล่ค่อนข้างกว้างไปหน่อยนะครับผมเวลาที่เราขยับ Butterfly Joint เนี่ยมันเลยดูแปลกๆนะครับผมมันเลยดูเหมือนกับว่าแบบ ยังไงดีล่ะ <laughs> มันเก้งก้างไปเลยอะครับผมเนี่ยนะมันเลยดูแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับถ้าไหล่แคบกว่านี้สักนิดนึงนะชิ้นส่วนตรงไหล่ตรงบ่าเนี่ยแคบกว่านิดนึงก็คงจะดูดีกว่านี้เลยนะฮะ อีกข้างนึงก็ขยับได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เขาเอาไว้ support เวลาแบบเราจัดท่าแบบยิงลำแสงอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ อาจจะก็แปลกๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าโอเคสำหรับเนื้องานขนาดนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหัวนะครับ หัวตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมชิ้นส่วนด้านในก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้รอบทิศนะครับ นี่ซ้าย ขวานะครับผมการเงยหน้าก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก้มหน้าก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือในส่วนของจุดขยับของ ตัวไดนาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับส่วนต่อไปเราจะมาดูของแถมกันนะครับผมของแถมชุดแรกเลยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นมือนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็แถมมือมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด5คู่นะครับแล้วก็รวมกับมือกำที่ติดอยู่กับตัว fig อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นทั้งหมด6คู่ด้วยกันนะครับผมก็จะมีมือในรูปแบบต่างๆไว้ให้เราจัดท่านะครับไม่ว่าจะเป็นท่า ตั้งการ์ดนะครับผมท่าตั้งการ์ดพร้อมจะต่อสู้หรือว่าท่าชูนิ้วโป้งนะครับผมที่เป็น signature ของ Ultraman Dyna นั่นเองนะครับก็ สามารถจัดท่าได้หลากหลายนะฮะชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ part effect ลำแสงนะครับผมก็เป็นท่าไม้ตายประจำตัวของ Ultraman Dyna นะครับลำแสงโซเจนนั่นเองนะครับผมก็แถมมาให้ในชุดนี้ด้วยนะครับเรามาดู detail ของลำแสงโซเจนกันนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นทำมาจากตัววัสดุใสนะครับผมก็จะเป็น part ลำแสงสีฟ้านะครับผมแล้วก็อาจจะมีไฮไลท์สีม่วงบ้างนะครับแซมๆนะครับแล้วก็ ตัดด้วยสีขาวนะครับผมที่เป็นส่วนของลำแสงตรงข้อมือนะฮะแล้วก็จะเป็น part ลำแสงที่ติดอยู่กับมือข้างหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นมือขวานะครับก็เอาไว้เล่นด้วยกันได้นะครับผมนะครับวิธีการเล่น part ลำแสงอันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผมก็ ดึงมือขวานะครับผมดึงมือขวาของอุลตร้าแมนไดนาเนี่ยออกมานะครับแล้วก็เอามือขวาที่ติด part ลำแสงเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับแต่ก็จะมีจุดที่ต้องระวังอยู่นะครับก็คือตรงลำแสงที่มันเป็นยื่นออกมาเหมือนดาวกระจายตรงข้อมือนะครับผมมันมีความแหลมแล้วก็มีความคมนะครับอาจจะทิ่มมือนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะครับแล้วก็เวลาเล่นไปในระยะยาวเนี่ยก็ระวัง part ลำแสงตรงนี้มันจะหักเอานะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังนะฮะชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็ตามสไตล์ของอุลตร้าแมนนะครับผมก็จะเป็น part เสริมนะครับ Color Timer นะครับในรูปแบบสีแดงนะครับผมเป็นรูปแบบที่พลังงานของอุลตร้าแมนไดนากำลังใกล้จะหมดนั่นเองนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ไม่มีอะไรยากเย็นนะครับดึงอันเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่อันสีแดงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะทำให้สามารถ action ท่าตอนที่พลังกำลังใกล้หมดแล้วนั่นเองนะฮะโอเคนะครับก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดนะครับของ S.H.Figuart Shingocchou Seihou Ultraman Dyna Flat Type ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นชินโกโจเซโฮอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับผมแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับในฐานะที่เป็นอุลตร้าแมนยุคเฮเซนะครับที่เป็นขวัญใจมหาชนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออุลตร้าแมนไดนานั่นเองนะฮะสำหรับตัวผมนะครับที่ได้ลองซื้อมาเล่นแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่ส่วนตัวว่ามันยังมีจุดบางจุดนะครับที่ผมยังมองว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของแบบก็อย่างที่ผมรีวิวไปเนาะก็จะเป็นเรื่องของไหล่นะครับที่มันจะดูกว้างไปหน่อยแล้วก็การจัดท่าจัดทางอะไรบางอย่างเนี่ยมันดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลยนะฮะผมแล้วก็ข้อควรระวังค่อนข้างเยอะนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็รู้สึกประทับใจเหมือนกันนะครับผมก็สามารถทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานของชินโกโจเซโฮนั่นเองนะครับผมโอเคและนี่คือการรีวิวทั้งหมดนะครับใครที่ได้ซื้อมาเล่นแล้วนะครับลองเล่นดูแล้วรู้สึกไงก็มาแชร์กันได้นะครับผมโอเค และนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับหรือผมรีวิวตกหล่นตรงไหนอะไรไปเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทยอยไปตอบแล้วกันนะครับผมก็สุดท้ายก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรานะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมติดตามผลงานหรือพูดคุยข่าวสารต่างๆนะครับได้ที่แฟนเพจ MotionToyZ ได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบสไตล์การรีวิวหรือว่าชื่นชอบในผลงาน Stop Motion ก็ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ